หนังย่างอยู่ย่างยุ่นๆตัวบักงามเลยครับพี่น้องครับนี่ยืนยกขาคัก ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆเด้อครับเด้อพี่น้องบุญชูกะสิพามาเบิ่งเอาอยู่ที่สีสุขฟาร์มนะครับ สำหรับสีสุขฟาร์มก็ถือว่าเป็นฟาร์มงัวงามแหละครับพี่น้องครับอยู่นี่มีทั้งเลือดร้อยแล้วก็ลูกผสมนะครับเด้อกะติพาเบิ่งไปน้ำกันเนี่ยแหละครับพี่น้องซึ่งพิกัดนะครับกะอยู่ที่บ้านห้วยแก้ง ตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับนี่แหละฟาร์มวัวดาราฟาร์มวัวเน็ตไอดอลนะครับพี่น้องครับมีงัวดาราด้วยครับพี่น้องอยู่นี่ ใครอยากจะได้ตัวใดเดี๋ยวบุญชูกะสิพามาเบิ่งเอานะครับเนาะมื้อนี้เปิดราคาให้ชมแล้วก็สิพาเบิ่งชัดๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็อยู่นี่มีงัวที่ไปเฮ็ด IVF มานะครับพี่น้องกะติขอพูดคุยสอบถามกับเรื่องนี้ผู้ที่ใดที่สนใจอยู่เนาะกติพาคุยรายละเอียดให้ฟังในคลิปนี้ไปน้ำเลยนะครับ ก่อนอื่นกะสิพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเสียหลายครับ เจ้าของสีสุขฟาร์มนะครับ ครับ
มื้อนี้กับเปิดราคาให้ชมทั้งเลือดร้อยทั้งลูกผสมเลยบ่ครับ
ครับผมมื้อนี้ก็มีทั้งเลือดร้อยลูกผสมแล้วก็งัว แม่ตัวรับ IVF นะครับ
ไปเห็นมันแล้วเป็นยังไงเราสิเราสู้ฟังนะครับเนาะ
ครับผมเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง
นี่นะครับเอาสิพาเบิ้งอยู่นี่นะครับพี่น้องครับมีงัวน้อยนี่หลายอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อทั้งเสียหลายจะพาเบิ้งตัวไหนก่อนครับ
นี่ครับ
เป็นแม่ลูกบ่ นี่พี่น้องงัวดาราเป็นตัวนี้บ่นี่ นี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวเสียหลายจะเปิดจาก
นี่เดี๋ยวละ เดี๋ยว พามาเบิ่งแม่ลูกก่อนครับ
เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พอดเพิ่นไล่ลูกมากันตัวนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องเป็นแม่ F1 กันบ่ครับนี่
แม่เป็น F1 ครับ ของสีสุขฟาร์ม
ลูกกะตี F2 ให้เหรอเนาะ
ครับผม
แม่เป็น F1 นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่า ลูกของเพิ่นนี่เป็นลูกของพอตัวใดเด้อครับเด้อ F1 ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่หัวโล้น
แม่เพิ่นนี่ผสมออกฟอร์ดไปแล้วนะครับ
ตัวนี้ผสมออกฟอร์ด604ไว้แล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ก่อนเนาะ
เพิ่งผสม
ผสมออกฟอร์ดเด้อครับพี่น้อง ออกฟอร์ดผสมวันที่13 กันยา65กำหนดคลอดกับ24 มิถุนา66นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นการผสมของลูกที่ไหนครับตัวนี้
อันนี้ลูกที่สองครับ
ลูกที่2ลูกตัวแรกตัวไหนครับตัว
ลูกตัวแรกตัวนี้ครับแดงเข้มๆ
ตัวนี้เป็นบ่โอ้ให้ลูก
เป็นลูกของพริกแดงนะครับ
เป็นตัวแรกเด้อครับพี่น้องลูกตัวแรกของแม่นี่นะครับเนาะเป็นลูกของพริกแดง
นี่ F2
F2 ให้แล้วเด้อครับเด้อ
ผมทรงจดอยู่นะครับ
ใบนี่ส่งจดอยู่เด้อครับพี่น้องเป็น F2 จักเดือนแล้วครับเสียหลายครับ
ตัวนี้มันประมาณ5-6 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณ5 ถึง 6 เดือนเด้อครับพี่น้องครับนี่เห็นปะกะเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยตีเบอร์ให้เรียบร้อยสีแดงใหม่แดงเข้มนะครับเดี๋ยวจะไล่ไปเทียบกับ
สีแดงดีครับ
แม่ให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับนี่ การส่งลูกของแม่นี่ ผู้ใดอยากจะได้คู่นี่เสียหลายเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ที่159,000ครับ
159,000เป็นแม่ลูก F1 F2 นะครับแล้วก็แม่ผสมกับออกฟอร์ดไว้แล้วเด้อครับเด้อ
ออกฟอร์ดนี่ผมใส่น้ำยาแยกเพศน้ำเลยครับ
แม่ แยกเพศของแยกเพศของไทยเนี่ยบ่
ของไทยนะครับสเต็ปเอ็กของไวแสนนะครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับเป็นของ ยำยาใส่แยกเพศนะครับใส่แยกเพศให้แล้วแม่เพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่ครับเสียหลายครับ
แม่สูงประมาณ150ครับ
ประมาณ150เด้อครับเด้อตัวบักใหญ่เด้อครับอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง นี่เด้อนี่แหละออกฟอร์ด นี่นะครับลูกโตข้างหลังนะครับพี่น้อง
อันนี้เป็นลูกของ
159,000ตัวเนาะเสียหลายเนาะ
ลูกพริกแดงนะครับ
ลูกพริกแดงเอาฝากเบอร์โทรหรือช่องทางการติดต่อนะครับ
เบอร์โทร 0956620093 นะครับแล้วก็ Facebook สีสุขฟาร์มภาษาอังกฤษครับ แล้วก็มี TikTok ครับอีกช่องทางหนึ่งสารพัดหลายนะครับ
นี่แหละครับ
เดี๋ยวจะฝากรูปไปที่พี่บุญชูนะครับ
นี่นะครับ TikTok เพื่อนเนี่ยคนติดตามหลายนะครับผู้ใดเจ้าของฟาร์มหรือผู้ใดอยากจะสนับสนุนนะครับพี่น้องช่อง TikTok นะครับได้มีสปอนเซอร์เขาเราได้พี่น้องใครอยากจะ สนับสนุนก็ติดต่อมาได้เด้อครับพี่น้องครับคนหลายครับพี่น้องคนติดตามหลาย
ครับผม
TikTok
เอา
ลูกตัวเมื่อกี้นะครับ
เสร็จแล้วไปพูดแล้วครับ
เดี๋ยวเด้อไปแล้วคุณเด้อผมหลงว่าพี่น้อง น่าจะเห็นไปแล้วเดี๋ยวเบิ้งไอ้ อีกที่หนึ่งครับพวกนี้ตำหนิบ่มีเนาะเสียหลายเนาะ
เบิ่งแม่มัน ตัวนี้บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิเลยเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้ง ทางหน้านะครับพี่น้องอันนี้เป็น F1 นะครับเด้อให้ลูกกับที่เห็นนั่นแหละครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเม็ดสีอย่างสวยลูกที่2กับไส้แยกเพศออกฟอร์ดนี่แหละครับผม ตำหนิบ่มีดอกครับผมเดี๋ยวไปพาดูชุดต่อไปนี่เสียหลายจะเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นงวดสาวหน่อยหรือว่าแม่ลูก
เป็นสาวหน่อยครับ
สาวน้อยเด้อครับตัวนี้โอ้พี่น้องครับ
5 เดือนกว่าครับตัวนี้
5 เดือนกว่า
เป็นลูก CY096 นะครับ
ลูก CY มีใบเด้อครับพี่น้องครับCY096 เด้อครับเด้อพี่น้องนี่แหละมีใบมีหลอดให้ตัวนี้ท่านได้ตีเบอร์นะครับนะ
ท่านในตีเบอร์
เกิดวันที่28เดือนมีนา65นะครับพี่น้องเอา28มีนา65ตัวใหญ่ตัวลึกนะครับพี่น้องครับแล้วก็สีที่แดงเข้มดีเลยเด้อครับเด้อนี่เบิ้งส่วนท้ายเนื้อหนังนี่อยู่ๆย่นๆเลยนะครับเนาะ นี่นะครับนี่เบิ้งแผ่นหลัง ส่วนสูงตัวนี้ก็สิอยู่ถึง
120กว่านี่แหละครับ ประมาณครับ
125ได้อีดอกครับพี่น้องครับเอาเนื้อหนังย่นๆแดงดี
เนื้อหนังดีครับ ลึกๆหูพร้อม
หนาลึกแดงย่นนะครับพี่น้องมีความเชื่องพร้อมนะครับอันนี้ไอ้บุญชูยางเข้ามานี่พี่น้องครับยางใส่เลยเด้อครับเด้อตัวนี้ ตัวนี้เสียหลายเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้135,000ครับ
135,000ครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้พันธุกรรมดีๆของCY นะครับเนาะตัวนี้
ครับ อันนี้บ่ทันได้จด F เด้อครับ
บ่ท่านได้จดนะครับพี่น้อง
ให้ผมจดให้ก็ได้หรือว่าสิเอาไปจดเองก็ได้
ครับผมเอาอยากจะได้เป็นแบรนด์ของเจ้าของก็บอกทั้งเสียหลายได้ครับพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับเนาะนี่ เนื้อหนังย่างอยู่ย่างยุ่นๆตัวบักงามเลยครับพี่น้องครับนี่ยืนยกขาคัก เอาพวกนมตะกะบ่ติงบ่เต้าบ่มีตำหนิติเนาะ
นมบ่ติงครับบ่มีตำหนิครับ
หน้าสวยบ่คักเด้อครับพี่น้องตัวนี้ อยากจะได้แบบนี้แล้วก็เบิ่งแผลนี่หายสนิทแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่เด้อ ทางนี้ลูกนะเดินนะเดี๋ยวผมช่วยเบิ่งถ่ายยางทางนี้ ด้านข้างด้านนี้ก็บ่แป้วบ่ด่างเด้อครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าเห็นบ่เดี๋ยวนะผมสิไล่ให้เบิ่งนะครับเนาะจะก็เห็นข้างนี้ นี่คู่นี้ยกเลยพี่น้องนี่สองตัวนี่ <laughs> นี่นะครับเด้อ
อันนั้นหมู่เพิ่นครับ
พ่อมูนะครับเนาะ นี่ด้านนี้นะครับพี่น้องตัวสวยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เอามาเบิ่งเอาสีสุกฟาร์มชุดต่อไปครับเสียหลายครับ
ต่อไปเอาเป็น แม่ท้องนี่ก่อนก็ได้ครับ
ตัวนี้แม่ท้องอันนี้เป็นลูกผสมนั่นบ่ครับนี่
เป็นลูกผสม F1 ครับ
ลูกผสม F1 นะครับพี่น้องครับเป็นวัวท้องนะครับเด้อ ตัวนี้ท้องที่ใดครับเสียหลายครับ
ท้องที่2ครับนี่เป็น
ลูก
ใบเพชรเพิ่น
อันนี้เป็นใบเพชรเป็นวัว F1 ลูกของ CY096 นะครับเด้อตัวนี้ครับผม
อันนี้ท้องครับลูดอบครับ
วันนี้ท้องครับลูดอฟ851นะครับพี่น้องนี่แหละ
ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละครับ
อันนี้คือตัวท้องให้แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับรับประกันท้อง
ตัวท้องนะครับ แยกเพศนอกอย่างดีครับ
แยกเพศกับลูดอฟ ผสมวันที่15มิถุนา65กำหนดคลอดกับวันที่22มีนา66เด้อครับพี่น้องครับอันนี้เพิ่นอาจจะเขียนเป็น6 66แมนครับ
65บ่ <laughs> สงสัยเขียนผิดนะครับ
คลอด 22มีนา66เด้อพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับเสียหลายครับ
ประมาณ143ครับ
ประมาณ143นะครับพี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้ วัว F1 พร้อมใบแล้วก็ท้องกับ พอนอกนะครับลูดอบนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องครับตัวนี้เสียหลายเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้149,000ครับ
149,000นะครับเด้อท้องชัวร์แล้วนะครับพี่น้องครับ นี่เอา ผู้ใดมัก งัวหัวโล้นนะครับพันธุกรรมดีๆใส่พอนอกแยกเพศให้กะ ออกมาตัวแม่กับ F2 เน้นๆล่ะพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวผมดันให้อึ๊บ เบื้องข้างนี่พี่น้องครับนี่สีเป็นแบบนี้นะครับบ่มี ปานบ่มีแป้วบ่มีด่างนะครับตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่ดูมุมกว้างๆให้เห็นเต็มโตเต็มจอนั้นนะครับพี่น้อง พวกตำนี้นี่บ่มีนะครับเสียหลายเนาะ
บ่มีครับ
ดูชัดๆนะครับหยิบเล็บห่วงหางบ่ดอกบ่แซมเลยนะครับเนาะ หัวโล้นหูสั่นๆนะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับข้างนี้กับบ่มีปานบ่มีแป้วเด้อครับพี่น้องเด้อมันก็สิย้อนแสงจักหน่อยนะครับเนาะ เด่นชมตัวจริงอีกที่หนึ่งผู้ใดพอมาได้นะครับ
ครับผมมาชม
ตัวต่อไปครับผม
เอาตัวนี้ครับ
โอ้พี่น้องครับ F1 ภายใต้แบรนด์ของสีสุขฟาร์มนะครับคือ SS ยกกำลังสอง ตัวนี้ตันใหญ่นะครับพี่น้องครับหนาเนื้อหนังหนาลึกๆลูกพอได้ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูก KM68 ครับ
KF68 นี่เป็น F1 เลยนะครับเด้อทรงจดอยู่นะครับรอใบนะครับพี่น้อง
F1 ครับทรงจดอยู่ครับ
ตัวนี้สูงใหญ่นะครับจักเดือนครับผมตัวนี้
ตัวนี้13เดือนครับ
อายุแค่13เดือนนะครับเนาะสูงเท่าไหร่ครับเสียหลายตัวนี้
สูงน่าจะ140แล้วมั้งครับ
ก็
สูสีนะครับ
140 แต่ได้เบียดเบียดได้เด้อครับพี่น้อง
บวกลบเนี่ยครับ
แล้วก็จะใหญ่ไปอีกหลายนะครับพี่น้องครับตัวนี้เพราะว่าโค้งสร้างแข้งขาบักยาวแล้วก็แข้งขาอะไรเบื้องใกล้ๆนี่ใหญ่เด้อครับพี่น้องเอา ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้149,000ครับ
149,000ลูก KF68 นะครับหูสันๆหนาสวยๆเขากะแผลหายสนิทแล้วล่ะครับตัวนี้พี่น้องนี่บุรุษพี่น้องจะเห็นบ่เด้อครับเด้อแผลหายสนิทแล้วนะครับเนาะ นี่รูปร่างหน้าตาแล้วก็ หน้าอกนะครับพี่น้องครับกว้างๆเนียงหนาๆยันๆย่อยๆดูตะหนอกนะครับพี่น้องครับ นี่ ยังสวยดูแผ่นหลังวันนี้พี่น้องครับ ชัดไปนะครับเนาะ นี่ตัวนี้นะครับเด้อยังสวยกะประเภทตำหนิบ่มีเนาะเสียหลายเนาะ
บ่มีครับ
ตัวนี้เอาไปนี่
ตัวนี้บ่เปิดครับ
ตัวนี้บ่เปิด
<laughs> เอาไว้ถ้าเลี้ยงเล่นครับ
ตัวนี้บ่เปิดหนังหนาบักคักเป็น F2 ตัวนี้แม่นว่าสิเป็นนั่นดาราประจำช่องประจำคอกอยู่นี่
เป็นดาราครับตัวนี้ ดาว TikTok ครับตัวนี้
เป็นดาว TikTok เลยนะครับพี่น้องได้เห็นออกทีวีแต่ฮอด ช่องชื่อตั้งประเทศผมนี่พี่น้องตัวนี้
เนี่ยครับ
นี่ตัวนี้เป็นลูกของพ่อได้ครับเสียหลายตัวนี้
ตัวนี้ลูก CY096 นะครับ
CY096 เป็นงัว F2 เด้อพี่น้องจักเดือนเลยครับตัวนี้
ตัวนี้8หรือ9เดือนนี่แหละครับ
8-9 เดือนอันนี้คืองัวดาราเด้อครับพี่น้องเด้องัวเด็ดไอดอลนี่แหละครับพี่น้องครับตัวนี้
คนเบิ่งเป็นล้านครับ <laughs> ยอดวิว
คนเบิ้งเป็นล้านยอดวิวนะครับพี่น้องครับนี่กับคนติดตามก็หลายขึ้นจากตัวนี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละครับสีสุขฟาร์มพี่น้องเพิ่นมีที่เด็ดอยู่ตัวนี้เป็นเน็ตไอดอลประจำฟาร์ม
อันนี้เลี้ยงไว้เบิ่งซื่อๆครับ
ตัวต่อไปเสือหลายจะเปิดตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ครับเลือดลอยนะครับ
ตัวนี้เป็นงัวเลือดลอยนะครับเนาะท้องไหมครับตัวนี้
ยังครับ
เป็นงัวสาวมันบ่
ว่าแต่ 13เดือนครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้เป็นงัวสาวเลือดลอย13 เดือนนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมช่วยสิดัน ไปทางนี้อึ๊บให้นะครับเนาะ อายุ13 เดือนนะครับเด้อตัวนี้เป็นลูกของพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกกาเลต412นะครับ
กาเลต412นะครับพี่น้องครับ
ใบมันผมส่งไปเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนเจ้าของอยู่
โอ้เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับผม
กาเลต412 13 เดือนตัวเนาะ
ครับใบบ่ติดกลมครับตัวนี้
ไทย อันนี้เป็นเลือดร้อยที่บ่ติดกลมนะครับเด้อบ่ติดสายกลมนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับเสียหลายตัวนี้
ส่วนสูงสูสี140อยู่หรอกครับ
เบียดเบียด 140นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ ง่วนเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับเลือดร้อยกาเลต412นะครับเนาะ นี่ เขาเฮ็ดให้หายสนิทแล้วครับขอบหูดำติดบดลึกเลยนะครับเด้อตัวนี้ หูสั่นๆเลยครับแล้วก็เนื้อหนังเนาะ นี่หนังข้อย่อยๆนี่แหละครับ เอาจังเลือดร้อยนี่ของทางสีสุขฟาร์มนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้229,000ครับ
อันนี้เลือดร้อยบ่ติดกลมราคาบ่ถึง300,000พี่น้องครับตัวนี้เป็นได้งัวแดงพร้อมนะครับเนาะ เอาราคาอีกเถอะครับ
229,000
ฟังบ่ผิดนะครับพี่น้อง229,000นะครับเนาะ
ใครเร็วใครได้นะครับ
ใครผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนอยากจะได้เลือดร้อยก็เห็นแต่ข้อเงินคือมีแต่300,000 400,000บาทบาทหัวที่น้อยๆอย่างที่นะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ นี่เอาก็เก็บตัวนี้ไปพิจารณาครับพี่น้องสำหรับ ไผกำลังมองหางัวเลือดร้อยหรืออยากจะเปลี่ยนจากลูกผสมไปเป็นเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้เลย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับ
ยังมีนะครับพี่น้องครับต่อไปก็ที่เป็น งัวที่เป็นงัว IVF เนาะเสียหลายเนาะ
ครับงัว IVF ครับ
การเฮ็ด IVF ผู้ใดกำลังสนใจอยู่มาเบิ่งว่าผู้ที่เฮ็ดแล้วเป็นจังไดติดท้องแล้วนะครับตัวนี้ติดท้องแล้ว มาเบิ่งกันว่าท้องพอใด
อันนี้ เพิ่นท้อง1/7ครับ
CT 1/7นะครับเนาะ
แม่เป็นงัวนอกน้ำเขาครับ
แม่เป็นงัวนอกน้ำเขานะครับแล้วก็ท้องกับพอ CT
4
นี่นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะฝากรูป ไป เปิดให้เบิ่งได้ป่ะครับ
เดี๋ยวผมแนบรูปขึ้นให้ตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับบัดนี้ตัวนี้นะครับคือเป็นแม่ตัวรับที่ติดท้องแล้วตอนนี้ประมาณจักเดือนครับเสียหลายครับท้อง
เดี๋ยวผมเบิ่งกำหนดคลอดมันกันอีก2 เดือนนะครับ
อีก2 เดือนคลอดนะครับเนาะ
7 เดือนแล้วมั้งครับ
นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะฮู้ว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงใช้ระยะเวลาโดนปานใดก็จะได้ติดท้อง
กำหนดคลอด 23/11
ใกล้ที่คลอดแล้วตัวนี้พี่น้องครับวันที่23เดือนพฤศจิกายนนะครับคลอดแล้วนะครับเด้อ เอา แม่ครับผม
ใบเพชรใช่ไหมอันนี้ใบเพชรตัวแม่นะครับ
ใบเพชรตัวแม่เป็นลูกของ
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์825นะครับพี่น้องครับ
ครับผม สายล่างกับสายวินครับ
สายวินเชสเตอร์เป็นของมิสSG 140/0นะครับเนาะ
ครับ
มา ใบเพชรของแม่นะครับ เอาเสียหลายครับตัวนี้นี่ เสียหลายนี่เฮ็ด IVF ตัวนี้ตอนนี้ IVF ของเขานี่ท้องอยู่ตัวเดียวนี่เนาะ
ท้องตัวเดียวครับ
ท้องตัวเดียวเอาไปเอาไปเฮ็ดไอ้เฮ็ดจักตัวแม่ตัวรับไปฝาก
เอาไปเฮ็ดตอนแรกเอาไปฝาก3ตัวนะครับ
3ตัวแม่ตัวรับก็ใส่แบบนี้นะครับเนาะ
แม่ครับ
แบบนี้3ตัว บัดนี้ค่าใช้จ่าย3ตัวเที่ยวอันนี้เป็นงัวเขาซื้อไปเนาะ
ครับผม
เป็นงัวเจ้าของเองนะครับพี่น้องครับ3ตัวนี่ค่าใช้จ่ายหลายปานใดครับ
ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จประมาณ120,000นะครับ
ประมาณ120,000
เฉพาะค่าเลี้ยงกับค่าฝากติดท้องนะครับ120,000บ่รวมค่างัว
ค่างัวถ้าน้องซื้องัวมีงัวตัวจักบาทกับพี่น้องกับคูณไปนะครับพี่น้องครับ
งัวก็สิ4-5 หมื่นแล้วแต่ตัวที่เขาเลือกมานะครับ
ขัน3ตัวกับแสนกว่าประมาณนี้นะครับเนาะต้องใส่ยักษ์หน่อย3ตัวเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
ตัวก็ได้เอาไปตัวเดียวก็ได้ครับ
ตัวเดียวก็ได้คัน
ผมเอาไปเพื่อซื่อ
ครับ ก็สรุปแล้วว่าฝากทั้ง3ตัวเนาะ
แม่นครับ
ก็ได้มาตัวหนึ่งกับระยะเวลาแหละครับการฝากก็จะได้ติดทองมานี่เสียหลายได้เอางัวตัวนี้ไปฝากไว้โดนปันใด
ตัวนี้เอากลับมาตอนมันท้องได้4 เดือนครับ เขาให้ท้อง3
อ๋อ
เดือนจะเอากลับมาได้นะครับผม
ครับ บ่ตอนเสียหลายเอางบไปฝากไว้หม่องเฮ็ดนั่นนะ
แม่นครับ
ใส่ระยะเวลาโดนปานใด
ใช้ระยะเวลาตัวนี้มันเทื่อเดียวติดนะครับก็เลยได้เอามาเร็วแม่นครับ
โอ้ก็เลยบ่โดน แล้วก็หมู่ที่บ่ติดล่ะ
แต่ว่าอีก หมู่ที่บ่ติดก็ ผมก็รอลุ้นจนตัวนี้มันท้อง4 เดือนก็บ่ติดจักเทื่อก็เลยได้เอามาพร้อมกันครับ
ก็ใช้เวลาเป็นปีบ่
ประมาณครึ่งปีครับ
ประมาณครึ่งปีเด้อครับพี่น้องครับกับค่าใช้จ่ายที่บอกไปล่ะ
ครึ่งปี ครับผม
พี่น้องอยากจะได้แบบใดก็ คิดวิเคราะห์เอานะครับพี่น้องครับเฮาสะดวกแบบใดนะครับเนาะ
คิดเบิ่งครับว่ามันคุ้มหรือบ่คุ้ม
คุ้มหรือบ่คุ้มให้พี่น้องไป
ค่าเลี้ยงก็เดือนละประมาณ 4,000 ต่อตัวครับ
4,000 ต่อตัวถ้า3ตัวก็ 12,000 ต่อเดือนนะครับถ้าอายุ6
12,000 ต่อเดือน ครับผม
เดือนก็คูณไป 12,000 คูณ6 เดือน
คูณ6 เดือน ก็สิ 6-7 หมื่น
แล้วก็บ่รู้ว่าสิติดหรือบ่ติด
แม่นครับอันนั้นค่าเลี้ยงอย่างเดียว
แม่นครับพี่น้องก็คิดวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับคุ้มบ่คุ้มนะครับเนาะและโดยประมาณนะครับตัวนี้ท้องแล้วใกล้คลอดพฤศจิกานะครับพี่น้องครับตัวนี้แม่ใหญ่อยู่นะครับเด้ออ่างลึกๆอันนี้คือง้วนเลือดร้อยนะครับที่อยู่ในท้องนี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใดนะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้
ตัวลูกในท้องนี่สามารถไปจดใบเพชรของอเมริกาได้เลยครับ
โอ้ไปขึ้นทะเบียนของเป็นใบเพชรนอกได้นะครับเนาะ
ใบเพชรนอกได้ครับ
เอาตัวนี้เสียหลายเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 169,000 ครับ
169,000นะครับพี่น้องครับอันนี้คือง้วนเลือดร้อยละพี่น้องก็จะได้แม่ใหญ่ๆตัวนี้ได้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ถ้าทั้งหมดคลอดแล้วเลี้ยงเลือดร้อยใหญ่แล้วพี่น้องอยากจะเอาไปสมอย่างอีกก็ได้อีกนะครับพี่น้องแม่นี่เด้อ
แม่นครับ แต่แม่นี่ก็
160,000นี่บ่ได้เอาแม่ตัวนี้คืนมันบ่
บ่เอาคืนครับเอาไปเลย
บ่เอาคืนนะครับเอาไปให้เด้อครับพี่น้องครับนี่เอาเป็นแม่งัวทั่วไปได้นะครับพี่น้อง นี่เด้อเบื้องด้านไทยตัวนี้บักใหญ่เด้อครับสูงกันน่าจะ เบียด105 145บวกเนาะ
145 ขึ้นนะครับ
มันนี่แม่เขานี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วตัวนี้
ลูกแรกครับเอาเฉพาะงัวสาวไปเฮ็ด
เอางัวสาวนี่ไปเป็นตัวรับเลยพี่น้องครับตัวนี้นี่บดดีแดงดีนะครับ
แม่นครับ
นี่นะครับเด้ออยากจะได้แบบนี้หรืออยากจะเฮ็ด IVF นะครับพี่น้องครับก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีหม่องรับเฮ็ดนี่หลายหม่องตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิเลยครับพี่น้องครับเอา นี่แหละ
169,000
169,000นะครับพี่น้อง
ครับผม
อยากจะได้ตัวนี้ก็มาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่เป็นลูกมันนะครับเห็นดูดนมอยู่นะ
เดี๋ยวไปชมในหัน
บัดนี้ก็สิมี
โคมหนึ่งครับ
งัวแม่ลูกอยู่ในคอกทั้งนี้อีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวบุญชูกะสีผ้ายางไปเบิ้งข้างในนะครับเด้อ โอ้บ่ได้หลอดคอโดนให้บุญชูหลอดนี่เด้อครับพี่น้องประตูมีอยู่เด้อผมบ่เข้า อึ๊บ <coughs> นะครับเนาะผมมาในคอกของสีสุขฟาร์มย่ำใดครับพี่น้องครับเห็นเป็นงัวงามพันธุกรรมดีๆแบบนี้แหละแล้วก็เพิ่นมีงัวมาแบ่งปันพี่น้องตลอดเด้อครับเด้อใครอยากจะได้ตัวใดนะครับเนาะตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับที่จะเปิดราคาให้พี่น้องได้เบิ้งลูกของพ่อได้ครับเสียหลายครับ
ลูก KF68 ครับ
ลูก KF68 เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยขอบหูดำจักเดือนนะครับตัวนี้
ประมาณ คลอดเดือน5นะครับนี่ครับใบเพชร
โอ้ใบนี่เกิดนะครับพี่น้อง19
ใบผสม
เดือน พฤษภา65นะครับคุณน้องคลอด ตัวนี้
ประมาณ 4 เดือนครับ
คลอด 4 เดือนนะครับโดยประมาณนะครับเนาะ4 เดือนลูก KF68 นะครับตัวนี้ มีใบ มีหลอดให้วันนี้แม่บักใหญ่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ แม่เขาให้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ตัวนี้ลูกที่2เนี่ยครับ
ลูกที่2ใส่เดี๋ยวได้สูงถึง150บ่แม่มัน
สูง
เอา 145 บวกแหละพี่น้องเนาะตัวนี้
145ขึ้นอยู่ครับ ตีต่ำเลย แต่ว่าอันมีตำหนิลูกมันหางปลายหางมันเหยียบนะครับ
เมียมันเหยียบหนังโอ้ปลายหางมันสิหลุดไปจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง
แม่มันเหยียบ
โอ้ขนมันหลุดซื่อๆปลายหางไม่ได้ขาดมันบ่ โอ้หางไม่ได้ขาดเด้อพี่น้องครับมีแต่ขนมันหลุดซื่อๆนะครับเนาะเอาคู่นี้เสียหลายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
119,000ครับ
119,000แม่ว่าท่านผสมที่เนาะครับเนาะ
บ้านผสมครับ
อ่ะ119,000นะครับเด้อ อ่ะนี่แหละไผอยาก
ครับแม่มันมีอันติงจักหน่อยเลยครับ
นมสิมีตุ่มเม็ดข้าวโพดนะครับเนาะ
ครับผม
ด้านซ้ายบ่พี่น้องครับลูกนี่บ่มีนะครับเนาะ อ่ะนี่เด้อผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับเราสิพาเบิ่งข้างนี่ นี่ ลูกนี่เลี่ยมดีทรงดีเลยครับพี่น้องครับเอา ราคาเบาๆสำหรับแม่ลูกนะครับเนาะนี่ อ่ะนี่นะครับเด้อ ไป
119,000ครับ
119,000ผู้ใดอยากจะได้เล่มใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาเลย อ่ะ เห็นชัดป่ะพี่น้อง ตัวใหญ่เด้อครับได้เห็นมาชัดมาเบื้องหน้าคอกอีกที่หนึ่งครับผม นี่ ด้านหน้าของลูกเดี๋ยวสิไล่ลูกไว้ไปทางนั้นยังสิบ่ย้อนแสงนะครับเนาะทางคุณลูกหมุนไป นี่นะครับเด้อ119,000ครับผม อ่ะ คู่นี้อย่างใหญ่นะครับเนาะ เอานี่แหละครับสีสุขฟาร์มครับผมกะมีงัวมาแบ่งปันตลอด มื้อนี้ก็มีมาแค่นี้มันบ่ครับเสียหลายครับ
ว่าจะเอาเลือดลอยออกมาโชว์อีกตัวนึงครับ
หรือว่าอยากโชว์อีกอยู่ อ่ะเดี๋ยวบุญชูกับสิพาเบิ่งเลือดลอยอีกตัวนึงบักใหญ่เด้อครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งว่าพันธุกรรมทางใดเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หน้าคอกทางคุณครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับกะสิพามาเบิ่งเลือดร้อยพันธุกรรมดีอีกตัวของสีสุขฟาร์มนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อเอาเสียหลายครับไอ้ตัวนี้นี่เขาเป็นลูกของพอตัวไหนครับ
อันนี้เป็นลูกของแรปเตอร์ครับ
แรปเตอร์
CCC 137/7ครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับตัวนี้น้องเขาอายุจักเดือนละครับ
เขาอายุประมาณ20เดือนแล้วครับ
ประมาณ20เดือนอันนี้เสียหลายผสมไหมครับตัวนี้
ผสมลอนโค539ได้3เดือนแล้วครับ
อ่ะอันนี้ท้องหรือมันบ่ครับนี่
ท้องแล้วครับ
โอ้ตัวนี้เป็นงัวท้องเลยพี่น้องครับสาวท้องเล็กใส่หนาๆตันๆนะครับเด้อทองครับล้อนโคครับผม
อันนี้เพิ่นไปประกวดมา2สนามเลยนะครับ
โอ้ตัวนี้ที่ว่าไปประกวดนะครับของสีสุขฟาร์มครับผม
ครับผม
ผ่านสนามประกวดเข้าไปของสนามไหนเนี่ยแหละครับ
ไปบึงสามพันได้ที่3ในรุ่นครับ
ที่ 3
แล้วก็ไปสุพรรณได้ที่4ในรุ่นครับ
อ่ะนี่แหละครับก็ถือว่าผ่านสนามประกวดบัดนี้ทางกรรมการนี่เพิ่นว่าจังไดแน่ครับตรงนี้ที่จะไปประกวดตรงนี้
เพิ่นก็ว่ามัน มีลักษณะเป็นตัวเมียที่ชัดเจนครับ
ครับผม
และกล้ามเนื้อชัดเจน
ครับ
หน้าอกกว้างครับเพิ่น
หน้าอกกับแผ่นหลังนี่กว้างบักคักนะครับพี่น้องครับเบิ่งโค้นหางบักใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ถ่ายบึกๆเลยตัวนี้กล้ามเนื้อมาบักชัดเลยนะครับพี่น้องครับบักใหญ่นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ตัวนี้
อันนี้ ผมลดอาหารเพิ่นลงหลายแล้วครับ
ตัวนี้ลดอาหารเหรอเป็นว่าครับนี่
ครับผมลดแล้วครับตัวนี้
หนอกบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับตำแหน่งตำหนอกนี่แหละ ไล่หนาเลยตัวนี้
ตรงนอก ตรงขาหน้าพอดีครับ
ครับผมนี่ ดูแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับย่างกว้างเลยล่ะตัวนี้นี่แหละเลือดลอยของสีสุขฟาร์มนะครับตัวนี้เสียหลายเปิดว่าครับถ่ายมีคนอยากจะได้อยากจะขอแบ่ง
ตัวนี้บ่ทันได้เปิดครับเอามาโชว์ซื่อๆครับ
บ่ทันได้เปิดนะครับ เอาโชว์ซื่อๆครับพี่น้องครับเพิ่นมีระดับเกรดประกวดนะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับ เอา พ่อปล่อยเพิ่นย่างกันนะครับ ปล่อยเพิ่นย่างเลยบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งท่าย่างท่าเล่นนะครับพี่น้องครับ เอาเดินไปลูกไปเร็ว พี่เบิ่งเลือดร้อยย่างครับพี่น้องครับ เบิ่ง อ้วน อ้วนบักคัก อ่ะ เพิ่งได้ออกคอกใหม่นะครับพี่น้องครับ นี่ละแก๊งนี่แหละพี่น้องครับ นี่เด้อ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับ ตัวท้องของศรีสุขฟาร์ม ไผอยากจะได้ตัวใด มาเยี่ยมมาชมเอาครับ อยากจะขอแบ่ง อยากจะเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เสี่ยหลายเนาะ
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก็ได้ครับ
อ่ะ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ TikTok นะครับพี่น้องครับ อย่าลืมของศรีสุขฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องครับ ไปติดตามไว้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ